เจ้านี่ตำเตาเจ้า ใส่ข่าใส่พริก ใส่กระเทียม ตำให้มันเรียกนะคะ จันแก้วก็เก็บใส่เก็บใส่พริกหนุ่มนะเจ้าใส่พริกหนุ่มนะคะ ตำเตาคือสาหร่ายทะเลนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือพวง แล้วก็มะเขือคืนใส่ลงไป แล้วก็ใส่ อันนี้คือสาหร่ายทะเล แล้วก็มีหั่นซับๆเพื่อมัน ไม่ให้มันยาวอ่ะ เออ มันยาว เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ชูรส ชวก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 โคเลโคเลให้มันเข้ากัน แค่นี้แหละเจ้า เสร็จเรียบร้อย คนเดียวเป็นห้องตำเต่า
เพชรมัน
ตำเตาเจ้าตำเตาเจ้าเนี่ย เตาลำปางนะคะ เจ้าบะตำเตาสมศรีคิดตำเตานะ
นี่คนย่าง
เตาลำปาง เนี่ยหยาไปอ้วนเนี่ยหยามันนี่
อืม
อ่ะมันช่วยมึงกะ
ช่วยน้องคนแหละน้องคนต้นตัวคนแหละ ตายกำเล็กกันเลย
หืม
นี่กำเล็กกันได้มั้ยเนี่ย เอาอะไรรับกันเดียว
เหมาะแล้วล่ะตำเตาอ่ะ ลุงเดชมันจะกินนะลุงเดชมันมักตำเตาอ่ะ
เม็ดล่ะ
อยากให้ลุงเดชมันกินเถอะ <laughs>
อืม เฮ็ดก่อนนะถาม
แต่ละคนปวดหัวมั้ย
ตำเต้าน้ำเจ้าอันนี้กินไปเลย
อยากกินก็ได้กินก็ได้เทพ
โอ้โห
แรกขนมเส้นไม่ได้
เนี่ย
กินกุ้ยมึงอ่ะ
มันทำมันทำไมเพนมั้ยเนี่ย
เอ๊ะเอ้ยอันขนมเส้นใหญ่นี่มันดีอ่ะ
เดี๋ยวมึงเหี่ยไปให้มันจะไปดีอย่างที่บ้านเราแต่ว่ามันซื้อบ่
อะไร
ว่าไปเลย
ที่พอเรามันดีป่ะ
ก่อนดี
อันนี้
ขนมเส้น
มีดีขนมเส้นนี่กินหยัง
อย่างนี้
เอาเอา
ตู้เย็นกับใส่
กินขนมยัง
อ่ะเพียงพอคนเดียว คุณก่อน
ลวกวุ้นนะจ๊ะ บุญกำยากอ่ะนี่ไง
ทำไมเพนอยู่เดียว
ถวายเพชรเนี่ย
เพนเนี่ย จะบอก จะบอกจะไม่มุกมึง
ลมเสีย
นี่เตรียมโอนน้องปี
เดี๋ยวก่อน นี่จ้ะ
แต่ละคน
โอ้ยไปอาหารแล้ว
จานกูลอกถูกอ่ะกูตื่นตีสี่ว่าตลาดอ่ะ
อืม เจ็บอืมพักกูดเลย พักโคไป
เอาข้าน ตามมาบอลน้ำเงี้ยว
อืม
อืม นั่นน้ำเงี้ยวเองอ่ะ
กินได้ ไม่กินครับคุณ
กินมาเนี่ยอย่างอ่ะกินอย่างเดียวสู
อันกลัวแล้ว
โอ๊ตตายเลย
อืม
ยืนแล้วมันก็ไปสวน
อ่ะกูอยากจังวันจังวันกูจะไม่กิน
ไอ้จมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมา
มันจะมาให้มึงกระเทบ
มาน่ะ
ยี่ เนี่ยเล่นเล่นเล่นอ่ะหาเขาเป็นนี่เป็นล้าน ลูกสาวเสียเด็กกันหนีนอนเล่นน่ะ
อืม แล้วหายอะไรอย่างนี้เลยวะ
นี่ไงกะ
ยี่เกมติ๊กติ๊กน่ะ
อืม
รออีนั่นถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านเออสิบจะได้สิบแปดล้าน
คนว่าเล่นเล่นจนเกินตัว
อืม
ไปประตูมันกิน
สิบแปดล้านเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย เอาไปเล่นนั่นเนี่ย เกมน่ะ
มันเรื่อง
ย้ายมาสามสิบล้านยั่ง
เนี่ย
สุดท้ายมาบนนี้เจ้าบ้านอยู่
เล่นไปไม่ยืมกินนะ
ได้สามสิบล้านก่อนเลย
เออเอาไปเล่นน่ะได้สามสิบล้านกลับมามันเข้าใจปะ สามสิบล้านกลับมาบวกกับที่มันถูกหวยแฮมสิบล้านก็สิบแปดล้านก็สิบสองล้านมาคนสุพรรณเนี่ย ไม่ได้ไม่ไม่ได้เจ้าบ้านอยู่อ่ะ
เนี่ย เมา
เอาวะกะ
เล่นดิ้ง
มึงห่างยังมันออกรายการตีซีพัน
เล่นเหงาเกินตัวนะ
เล่นเหงาเกินตัวตอนแรกมันได้อะมันสุดท้ายมันกินหมดอ่ะ เคยเล่นมันเหมือนยุดหรอกเห็บหัว
โอ้ยอันโทษทีเป็นเจ้าของเว็บเป็นฝ่ายจะเล่นจนเกินตัวไปเลย
สามสิบล้านไม่หาที่ไหนได้มึงหรอ
สบายใจเลย
การการสกอนกับเจ้าบ้านอยู่ จนถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อบ้านสองหลังสามหลังเล่นได้สามสิบล้านสี่สิบล้านมันได้อะ สรุปแล้วมันได้ทั้งบาทไม่ได้เจ้าบ้านอยู่เป็นหนี้เปิ่นกู้เงินเปิ่นมากู้เงินเปิ่นมาเล่นเล่นเล่นใจที่ห้าแสนห้าแสนล้าน เสี่ยงหมดมันเนี่ย
ใช้กำลังนะ
อืม
คมมือไว้ฮะ
พอผมทิ้งลูกบอลนี่ เล่นยัง แล้วแก่แก่เฮ้ยจันแก้วล่างนี่
สรุปแล้วมันได้ทั้งบาทไปเนี่ย
ถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวไป
บ่ เอาเอา
เป็นหนี้เป็นหลอบหมดเนี่ย
ไปเอาห้างเลย
ซัปเปอรี่ลุงเดชตายกูชายจะไม่เหลืออย่างสักอย่างอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยพี่เนี่ย
มันก็จะขนไปหมดด้วย
ก็มีอ่ะก็
ขางไอ้ที่มึงว่ามันมีอย่างมาขางลุงเดชเนี่ยมันกูก็ไม่เข้าใจมันจะขางอย่างอย่าง ขนาดลูกมันก็ยังขางเข้าใจว่ากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็ปล่อยนี่บอกมันยัง
น่ะ กูเป็นน้องกูก็สอนสอนสอนลุงเอ้ยอันนั้นก็ลูกมึงมึงจะขางอย่างอย่าง
เรียก ก็ปล่อยบอลอยู่นี่ดินี่
เอามา คนเลยมาถึงเข้า
บอกว่าไม่รู้เบอร์คนเดียวนะ
ตายไปทำที่ได้อย่างไปตัวอย่างอ่ะ อืม เอาคือแบบนะบอ
อืม
อืม
ปะปะ
อืม
นี่มาเดี๋ยวเข้า
กินเจียงกูกินเจียงเหมือนกันนะอ่ะ
กระป๋อกระป๋อมันไง
ก็เหลืออย่าง
นับบอกเนี่ย
วิเหลีย กินให้มันหมดเนี่ย เหลือแล้วหมดขึ้น
มันขับ
อี นี่ยายซุ่มไปแกนนี่ซุ่มทันกะ อย่าเข้ายาย ไหวมาก เบ็ดเอาให้ยายหรือยัง คือไก่เบ็ดไปหน่อง ซื้อไก่มาสองน่องบอลกินมันแล้ว
ใน
ไหนมึงต้องถามหาเพื่อเบ็ดไปผมเจ้าก่อนไงเพราะสร้างรอนว่าคนละร้อย
ย่างลูก ไป ก็ดู
แถวหน้ากูตายกำลังถุงซบกูฝ่อง
สวนลำไย
<laughs> ตายลูกหมีจะขึ้นไงฮะ
อุ้ย
ว่ากับแนนว่า ลูกหมีเปิ่งร้อนข้างบ้านนะอ่ะ
ปะปะก็ต้อง
กินเนี่ย
มาไหม
ตายมันได้กินนะอีอ่ะเดี๋ยวกูเมียบ้านก็ไม่ได้กินนะ
กินขนม
<laughs> ว่าจะขึ้นห่าวกูอ่ะ
กินแน่
เฮ้ยเฮ้ยกันนี่หวานเฮ้ย
บ้านปะ
อืม
อันนี้ เอฟ ซี ซื้อมาฝากคนก่อนเนาะ
แล้วอยู่เนี่ย
เอฟ ซี มาฝากคนก่อนเออมัน
มันอยู่ไหน
มีฮะถ้ามันอยู่จะลงมันไม่ได้กินแล้ว
เบ๊ะบ้าบ้าเดินไปแล้วเขากินที่เย็นกับไปของเขาอ่ะ
อืม
อ๋อมีในตู้เย็นเอาไปจะเอาเอา
เพราะ
ปะเออ
เอามานะ
มาเลยมา
กินจ้ะ ลมเตะ
มีใจเฮี้ยงกันนะ
เตะซุกกันไหนเตะซุกกระจัดหม้อ
กูจะไปถึงไปถึงกีไปหาบอล
เนี่ยเหรอ ไง
เรื่องปลาถึงกี
เอามาเอามา
อืม
ตำเตาลุงเด่นมันใส่พริกกินด้วยมันจะแดงมึง
ตำเต้าชีวิตกันเดียว เรา
หืม
กูใส่น้ำปูแล้วนะกูตำ ใส่น้ำปูน้อยของห้าน้อยก็
ไป